한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise.
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุชจะพามาเที่ยว ริมนาคาเฟ่ค่ะ นี่อยู่หน้าร้านเลย นี่ค่ะ ที่จอดรถไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราเข้าเข้าร้านไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง แถวนี้มีแต่นาจริงๆ นี่ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ นี่ นี่นะ นี่ย่ากับอุ๋งอิงถ่ายรูปกันนะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สวย อ๋อ ค่ะ นี่ห้องน้ำจะเป็นทางนี้นะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ตรงข้างหน้าเนอะ รอบนึง นี่ โอ้ยบรรยากาศสวย ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ นี่ดูสิคะ บรรยากาศไป นู่น Animal Farm ด้วย มีฟาร์มด้วย เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนอะดูสิ สวยนะ ข้างในก็จะมีเป็นแอร์นะคะ นี่มีที่ให้เด็กเล่นด้วย แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ มีคนมาแล้วเหมือนกัน อ่ะ มีคนมาแล้ว นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ดูสิบรรยากาศแบบร่มรื่นมาก เดี๋ยวให้ย่าเข้าไปสั่งนะ นี่ค่ะ เมนูขนมหวานก็จะมีเค้ก นู่นนะคะ นั่งไหนดีคะ อิงมา นี่ นั่งข้างนอกไหม นี่นะคะ แล้วก็บริเวณด้านทางนี้ก็จะมีมีสัตว์ Animal Farm ยังไม่ได้ไปดูเนอะเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังเนอะ เดี๋ยวไปนั่งกินเค้กก่อนเนอะ ป้าอิงปะ นี่ค่ะบริเวณภายในร้าน
ไปดูกันไหม ไปดูตรงนี้กันไหมน้ำตก
นี่ค่ะ จากบริเวณโดยรอบ ข้างนอกนะคะ เมื่อกี้ตรงที่นั่งตรงนี้เนอะ เราก็จะมาทางด้านขวามือ หลังร้านนะคะ ออกมาทางขวามือ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่มีที่นั่ง เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นสวน ไปใส่รองเท้ามา นี่ค่ะ นี่คือบริเวณหลังร้านเนอะ ออกมาก็จะมีฟาร์ม มีฟาร์มทางด้านนี้ที่แม่นุชบอกเนอะ เดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีเด็กมาก็ต้องพยายามดูเด็กด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีน้ำนะคะ มา หมูน้อย มานี่ มานี่ ไม่ไปค่ะ ไม่ไป มานี่ ไป ไปดูกัน เดี๋ยวให้ย่ากินข้าวก่อนนะคะ หรือว่าเราจะเดินมาจากทางด้าน หน้าร้านก็ได้นะคะ มาทางนี้ มาทางนี้ไป นี่ Animal Farm อ่ะ อิงยืนตรงนี้ค่ะ อิงยืนตรงนี้ อ่ะ หันหน้ามา หันหน้ามาหาแม่ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้นะหนึ่งรูป ทำอย่างนี้ ยิ้ม อีกรูปหนึ่งยิ้ม ไป เก่งมาก ไปค่ะ มา ก็จะมีไก่นะคะ
ไม่อยากดูไก่อ่ะ
นี่มีไก่อยู่ตรงนี้นี่ เราเข้าไปไม่ได้เนอะ เขาไว้สำหรับเขาเลี้ยงนะคะ เนอะ นี่ไว้ในรอบนี้นี่ดูนี่นี่ ตัวอะไรอะไก่เหรอ มี ขนขาวๆ นี่นี่ อ๋อ ไก่อเมริกัน ชิน ชินดี้ ไก่อเมริกันชินดี้ เฮ้ยแต่ ขนสีขาวแปลกๆเนอะ
อ้าวตกใจหมดเลย
<laughs> ใส่ใจเลย
เขาก็อยู่ไหน นี่ไงคะ อันนี้ไก่เหรอ
ใช่ใช่ไก่ค่ะ
ไก่มาเลี้ยงเหรอ
ค่ะไป
ไก่มาเลี้ยงค่ะ
ไปเดินไปหาย่าค่ะ นี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ บริเวณโดยรอบ ร้านไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่า โอเคค่ะ เข้ามาเป็นฟาร์มนะคะ มีทั้งฟาร์มมีทั้งสวนทั้งอิงมาทางนี้ มาทางนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเอาเด็กมาปล่อยให้เดินคนเล่นคนเดียวไม่ได้นะ
มาด้วย
ใช่ไปยืนตรงนู้นปะ ไปยืนหันหลัง อ่ะหนูยืน อ่ะหันหลังค่ะ หันหลัง เออถ่ายรูปให้นะ นางแบบ ยิ้ม หนึ่งสองสาม อืมสวยสวยสวยหนึ่งสองสาม โอเค ไปค่ะ
ชอบปิ้ง เจ็บเจ็บเจ็บจ้ะ
ตรงนี้มี
เจ็บ
ลูกค้านะคะ นั่งอยู่หนุชก็เลยไม่เดินเข้าไปเนอะ มันก็จะเป็นแบบเปลนอนเหมือนกัน ไป
จับ
ไปหาย่าค่ะ ทางข้ามฝั่งนะคะ ข้ามฝั่งจากตรงนู้นตรงสะพานตรงนี้ค่ะ ข้ามไปก็จะมีเห็น ทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวแม่นุชพาไป
ย่าเบ
นี่ค่ะจากบริเวณนี้นะคะ ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเดินข้ามสะพานไป
กูจะพันตุก
นี่ นี่นะคะ ดูจากนู่นทางนู้นก็จะมีเหมือนกันนะคะ เป็นที่นั่ง อิงปล่อยแม่แป๊บนึงจับไว้ นี่นะคะ ไป นี่ข้างบนนะคะ ก็จะมีที่นั่ง ไว้สำหรับดูริมนา นี่ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่เดินค่ะ แต่เราจะเดินไปนิดเดียวพอ อ่ะ ให้ดู ให้ดูนะคะ ว่าร้านมันติดกับ นาเลย อิง ไปเดินกลับกันไปหาย่า เดี๋ยวจะพา ตอนนี้เดินกลับมา เดี๋ยวจะให้อิงไปเล่นของเล่นก่อนนะคะ อ่ะ เราเดินกลับมา เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งอืม บริเวณรอบๆนะคะ
ไม่มีปลาคาร์ฟด้วย
ใช่ ไหน ไม่มี นะคะ
จะไป
มีลูกหมูขี้กลัว กลัวตกน้ำ นี่ ถ่ายรูปมาสวยแล้วเนอะ ถ้าไม่ติด ไอ้ม่านดำๆนี่เนอะ จะสวยเลยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เออข้าวผัดหกสิบเก้าบาทก็ไม่แพงนะคะ ดูเลยค่ะ เยอะนะ นี่เยอะนะเนี่ย แล้วก็น้ำขวดค่ะสิบห้าบาทก็ราคาตามปกติเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ ร้านนี้โอเคเลยนะคะ ไม่แพงเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่งนั่งอยู่นี่ค่ะ ที่ร้านเขาปล่อยมา ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย อิงระวังตกน้ำมานี่ ดูกันโอ้ เดินกันใหญ่เลย ไปไหนกันเนี่ย อิงระวังตกน้ำ ลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว อิงมานี่มานี่มาดู ลงน้ำแล้ว
เป็ดลงน้ำนางมา
ใช่ลงน้ำแล้ว ลงไปสิลงไปกับย่าสิ ดูค่ะ เขาลงมาเล่นน้ำ แม่มาอวดตัว
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah.